สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์ทำคลิปนะครับ แบบ รวดเร็วนะครับ รวดเร็ววันนี้ขอเร็วๆหน่อยนะครับ ก็จะมี นี่ครับ ไม้กันสั่นนะครับ iSteady X นะครับ ซื้อมาในราคา 1,790 บาทนะครับ ใน Lazada นะครับ แล้วก็ โค้ดใส่โค้ดส่วนลด 100 บาทนะครับ โอเค อันนี้ก็ในกล่องก็จะมีไม้กันสั่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม้กันสั่น <coughs> iSteady X นะครับ Hohem iSteady X แล้วก็จะมีขา ตัวนี้เป็นขาพลาสติกนะครับ เบาๆครับ เบามาก วัสดุเป็นพลาสติก เบามาก กองแกงมาก <laughs> แล้วก็จะมี ตัวนี้ครับ เป็นไม้กันสั่นแบบ3แกนนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ3แกน นะครับ กดล็อก ตัวนี้แบตเตอรี่จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ เขาเคลมว่าของเขา standby ได้ประมาณ18 ชั่วโมงนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า 18 จริงไหม ก็เพิ่งลองไปครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ประมาณ 8 ชั่วโมงครับ 1 วัน นะครับ ลากยาวๆก็น่าจะ ผมว่าก็ไม่น่าจะถึงครับ 8 ชั่วโมง หลังจากที่ลองใช้ไปแล้วเคยใช้ไปประมาณ 3 ชั่วโมงก็แบตหายไปประมาณ ขีดหนึ่งครับ ก็จะมีสถานะบอกตรงนี้นะครับ ก็จะมี ปุ่มอยู่ทั้งหมด 4 ปุ่มครับ <coughs> ก็จะมีตัวนี้เป็นจอยสติ๊กนะฮะ จอยสติ๊กแผนซ้ายขวาคิ้วปึ๊บปึ๊บขึ้นลง ปุ่มชัตเตอร์นะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับนอนกับตั้งนะฮะ นอนกับตั้งนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น record ตัวนี้เป็นถ้ากดค้างก็จะเป็นปุ่ม power นะฮะ กดค้างก็จะเป็นปุ่ม power กดค้างประมาณ 3 วินะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ก็โอเคเลยแหละสำหรับเริ่มต้นนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย นะครับ แล้วก็จะมีไมค์ ที่ผมใช้ก็จะเป็น BOYA นะครับ BY-MM1 นะครับ ตัวนี้ ซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์ กล้องนะครับผม ซื้อมาประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ แต่เห็นในพวก Lazada ในอะไรขายก็ประมาณอยู่ 400 กว่าบาท 300 ก็มีครับ นี่ตัวผมใช้อัดอยู่นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็ เสียงโอเคครับ ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขารับเสียงหน้าตรง ตอนแรกว่าจะซื้อไมค์ติดปกเสื้อนะครับ แต่มันเวลารถเดินมันไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่นะครับ เผื่อจะไปถ่าย คนนั้นคนนี้ทีอะไรเงี้ยฮะ ก็เก็บเสียงได้ดีนะครับ พวกเสียงลมเสียงอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นเพลท เอาไว้ยึดไมค์กับ กับ ไม้กันสั่นนะครับ ผมลองประกอบให้ดูนะครับ กรอบแป๊บ ไป เมื่อประกอบแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กล้อง ประกอบแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะออกไปลอง ถ่าย ข้างนอกดูนะครับลองจะไปใช้งานดูครับว่าจะ work ไหมโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาวันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ ว่าประมาณนี้ก็จะมีของตัวนี้ ที่ใช้หลักๆนะครับเดี๋ยวออกไปดู ว่า ตัวนี้ จะโอเคไหมจะนิ่งขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวกล้องนี้ผมใช้ของ Xiaomi นะครับ Mi 9 Lite นะครับผมตัวนี้ผมใช้เป็น Mi 9 Lite นะครับ โอเค เดี๋ยวลองไป ดู วิดีโอที่ถ่ายกันเลยนะครับ ว่าจะโอเคขนาดไหนว่าจะนิ่งไหม แล้วส่วนไมค์จะเก็บเสียงดีไหมนะครับผม โอเคครับ